ผู้เฒ่าก็แค่อยากเล่าไปฟังกันเลย
เรื่องที่ไม่มีใครอยากพูด ไม่กล้าพูด ความจริงเกี่ยวกับพระยานาค ส่วนมากจะพูดถึงเพียงอิทธิฤทธิ์ของพญานาค พญานาคเป็นอมนุษย์ที่มีฤทธิ์มาก ตามความเชื่อในพุทธศาสนาและวรรณคดีไทย พญานาคมีอำนาจเหนือธรรมชาติ สามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้หลากหลาย เช่น หนึ่ง แปลงกายเป็นมนุษย์หรือสัตว์อื่น สอง ควบคุมน้ำและฝน สาม พ่นพิษและทำลายศัตรู และอื่นอีกมากมาย แต่ในทางกลับกัน พญานาคเป็นอัตภาพที่อาภัพน่าสงสาร ดังมีเรื่องอยู่ว่าในสมัยพุทธกาล มีพญานาคตนหนึ่งชื่อว่าสุรินทร์ ซึ่งมีจิตศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา เขาปรารถนาจะบวชเป็นพระสงฆ์เพื่อปฏิบัติธรรม แต่ด้วยธรรมชาติของตนที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน การบวชจึงเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ พระยานาคสุรินทร์จึงแปลงกายเป็นมนุษย์ แล้วขออุปสมบทในพระพุทธศาสนาโดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ความจริง หลังจากบวชเป็นพระสุรินทร์ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด แต่ในบางคืนเมื่อตกอยู่ในภาวะหลับลึก ธรรมชาติของพญานาคก็เผยออกมาโดยไม่รู้ตัว ร่างของเขากลับคืนสู่สภาพงูใหญ่ ทำให้พระรูปอื่นเกิดความหวาดกลัว ข่าวลือเรื่องพระนาคแพร่สะพัดไปทั่ววัด จนกระทั่งพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องและตรัสเรียกสุรินทร์มาสอบถาม สุรินทร์จำนนต่อพระปัญญาของพระพุทธเจ้า จึงกราบทูลความจริงและขอร้องให้พระองค์เมตตาให้เขาได้อยู่ในสมณเพศต่อไป แต่พระพุทธองค์ตรัสว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่อาจบรรพชาอุปสมบทในพระศาสนาได้ เพราะเป็นไปเพื่อประโยชน์แห่งมนุษย์ผู้สามารถปฏิบัติตามอริยมรรคโดยสมบูรณ์สุรินทร์ได้ฟังดังนั้น จึงโศกเศร้าและอาลัยในพระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า เขาจึงยอมคืนผ้าเหลืองและกลับสู่ร่างเดิม แม้ไม่อาจบวชได้ พระพุทธองค์ได้ประทานพรแก่สุรินทร์ว่าหากปรารถนาจะสั่งสมบุญ ควรรักษาศีล ฟังธรรม และเป็นผู้สนับสนุนพระศาสนาแทนจากนั้น พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติห้ามไม่ให้สัตว์เดรัจฉานบวชในพระศาสนา และนับแต่นั้นเป็นต้นมาพระสงฆ์จะต้องผ่านพิธี สอบถามภิกษุปฏิญญัติว่าเป็นมนุษย์โดยแท้ก่อนบวชเสมอสุรินทร์ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เฝ้าฟังธรรมและช่วยค้ำจุนพระพุทธศาสนาด้วยความศรัทธา จนได้เกิดเป็นมนุษย์และได้บวชสมดังปรารถนาในชาติภพต่อมา จากเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เป็นภพภูมิที่ประเสริฐ แม้พญานาคยังต้องอิจฉา ทำบุญครั้งใดเปล่งวาจา อธิษฐานทุกครั้งว่าขอให้ได้เป็นมนุษย์ทุกครั้ง พญานาคจึงเป็นอมนุษย์ที่น่าสงสารมากในเรื่องของพระศาสนา เพราะแม้จะฟังธรรมก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพียงแค่ถือศีลอุโบสถ เพื่อให้ได้บุญมาเกิดเป็นมนุษย์ก่อนเท่านั้น